สวย ตัวแพงลงเรียบร้อย แอปเปิลขออีกหนึ่งอ่ะ ไม่มาไม่เป็นไร อย่างน้อยตัวคูณเราเยอะนะคะ คูณไปที่เท่าไหร่เอ่ย คูณหกสิบนะคะ สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่เซนเซว่ะเพื่อนๆ นี่ มาดิ เสียไปสามหมื่น มาดิ เสียไปสามหมื่น
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ กับ SweetBonanza X คริสต์มาสวันนี้ทุน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ bet ยี่สิบเหมือนเดิมเพื่อนๆขา auto ไปสักห้าสิบมา ขี้เกียจปั่นเองนะคะ เน้นใช้นิสัยรวยเท่านั้น โดนอะไรนะ bet max ใช่ไหมไปสามหมื่นโหดน้ำตาไหลถึงตีนเพื่อนๆ พูดได้แค่นี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะไปแก้แค้นในใน อี พี ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ยังไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปงัดกับมันนะคะ ตอนนี้ขอเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนนะคะ ขอเซิร์ฟเซิร์ฟดูดูไกด์ทางก่อนละกันนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะงัดกับสวิตเท่าไหร่เกลือไม่ไหวเลยนะคะ ผลไม้ อ่า ยัง combo ดีอยู่นะคะ เออแป๊บหนึ่งอะไรวะเนี่ยปึ๊บ อ่า ยังไหลดีอยู่นะคะ วันนี้ทุน หนึ่งพัน ของเรา ซึ่งไม่เยอะ รู้สึกเสียดายก่อนหน้านี้มากเลยเนี่ย bet max สามหมื่น โอ้โห เล่นเอาหมดตัวเลยเนี่ยตอนเนี้ย เออ สวย ไป โอ้โห ตอนเข้าฟรีไม่ไหลให้ได้อย่างนี้ล่ะ เออ ประมาณสองไม้ด้วย อ่ะ ช้าๆ เขาบอกว่าได้พาเล่มงาม ดูดิ ภาษิตไทยไม่เคยเชื่ออะไรได้สักอย่างเลยล่ะ เออ พูดเล่น พูดเล่นเพื่อนๆ เดี๋ยวมีคนแหกแยะ นะคะ ปึ๊บ สวย เห็นปะ ในฟีเจอร์ไม่เห็น โอ้โห ไล่อีกหนึ่ง มาทำไมล่ะตอนนี้ เห็นไหม ไม่ให้หัวร้อนได้เยี่ยงไร เล่นทีไรนี่มีร้อนตลอดเลย หมายถึงหัวนะ <laughs> หมายถึงหัวเนี่ยร้อน เล่นที่มือแต่ทำไมไม่รู้ว่าร้อนที่หัวก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เข้าใจตัวเอง เออ อ่ะ ปล่อยให้มันเข้าเองแล้วกันเนาะ ก็หมุนออโต้ไป อืม สวย องุ่นนะ ขนาดพูดตรงข้ามแล้วนะ ก็ยังไม่คอมโบให้เลยเมื่อกี้ แตงโม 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 รู้สึกว่าคลิปนี้เขาแบบน่าจะแบบเปื่อยๆนิดนึงนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วทำเราเฟลหนักมาก ซึ่งมันไม่เป็นดังที่เราสมหวังไว้นะคะ bet max ของเรา คิดว่าแบบเออจะได้ถือเงินสองแสนอะไรแบบนี้คูณหนึ่งร้อยสองร้อยตกมาอย่างเงี้ย โอ้โห สภาพ แต่เพื่อนอะเพื่อนก็บอก อ่า ก็บอกบาบูนันเหมือนกันนะว่าแบบ เฮ้ย ทำไมได้แล้วไม่รู้จักพอไปเนี่ยโอ้โห โดนเพื่อนด่ายับเช่นกันตอนนั้นอะก็แบบเออทำใจ ทำไม่เป็นไร งัดใหม่ นะคะ ไม่หยุดแค่นี้แน่นอนเราจะงัด bet bet max จนได้อะดูดิ จะให้ซื้อสามหมื่นแล้วแบบมันไม่เสีย ลองดู ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะ เล่นเอาอะไรก่อน ทุกวันเนี้ยอะปึ๊บ โอ้โห สวย อีกหนึ่งไม้ถ้าไม่ลงนะ นี่ไง ลิ้นเพิ่งเข้าปากแท้ๆ ไม่ลงจริงด้วย อ่ะ ดูซิมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว มันจะไม่ลงเลยเหรอ กินไปเยอะอ่ะ มันต้องจ่ายบ้างแหละ เนี่ย เนี่ย กินไปเยอะ มันต้องจ่ายบ้างแหละ กินไปเยอะ มันต้องจ่ายบ้างแหละ อ่ะ เชื่อเหอะ อ่ะ ไม่มา ไม่มาเลย เออ ถ้าเงียบๆนี่ก็คือเราลุ้นเหมือนเพื่อนๆนั่นแหละเพื่อนๆ เออ ตัวแพงลงมา ไม่อยากได้ตัวแพง โอ้โห แล้วสามไม้ทำไมก่อน มันหนึ่งไม้มันลงยากจังเลยเนาะ แล้วตอนอยู่ในฟีเจอร์ตอนเราซื้ออ่ะ โอ้โห ลงแบบ เอามาขัดแทบทุกแบบทุกรอบที่จะคอมโบอะ ลงแทบทุกจะคอมโบ ที่แบบนี้ โอ้โห สามสอง สามสองอยู่นั่นอ่ะ เออ สวย มาดิ ไหล เออ มันต้องแบบนี้ดิ ไหลต่อ ตัวแพงก็ได้ ฮ่า จะพูดยังไงดีวะเนี่ย โอ้โห สุดคำจะพูดกับสวินดีกว่าเพื่อน หายไปดีไหมเนี่ย สามหมื่น bet max ก็ว่า fail แล้วนะ มาเจอแบบนี้สภาพ โอ้โห โอ้โห สามไม้อีกแยะ มาแบบนี้ไม่ต้องมานะ จากใจ สิ้นหวังแล้วตอนนี้ก็สิ้นหวังไปอีก เออ สวย สวย สวยมาก ปู้ เสียลมว่ะ ซื้อไปเลยไป พันสอง ปั่นเองแล้วไม่เข้าซื้อเลย รอบที่แล้วก็กินไปเยอะนะ พีพี จ่ายมาหน่อยเหอะ กับสวิตอะ เริ่มละ เริ่มผ่านแล้วเพื่อนๆนะคะ เริ่มหงุดหงิดพูดจาไม่ไพเราะ เดี๋ยวจะโดนดราม่าหรือเปล่า เราแบบหัวร้อนแบบนี้ฮะนะคะ พูดไม่ค่อยจะเพราะ เออ เราคูณที่สิบห้าดอกนี้ไม่แตกให้มันรู้ไปป่ะ นี่ สวย ตัวแพงลงเรียบร้อย แอปเปิลขออีกหนึ่ง อ่ะ ไม่มาไม่เป็นไร อย่างน้อยตัวคูณเราเยอะ นะคะ คูณไปที่เท่าไหร่เอ่ย คูณหกสิบนะคะ สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่เซนเซว่ะเพื่อน นี่ มาดิ เสียไปสามหมื่น มาดิ เสียไปสามหมื่นเก็บมาสี่พันสองร้อยแปดสิบสี่นะคะ เราเสียให้เขาเยอะขนาดนี้มันต้องจ่ายมาบ้างแหละใช่ไหม แต่ก็นี้เป็นเป็นแค่เศษเสี้ยวที่เราเสียไปคลิปก่อนหน้าเนี่ย ที่หายไปหลายวันไม่ใช่อะไรนะ ไปพักทำใจมาแล้วก็โดนแม่ด่ายับด้วยประเด็นนะ โดนแม่ด่ายับ โดนเพื่อนแบบเออทำไมไม่รู้จักพอได้แล้วทำไมไม่มีอย่างเงี้ย เออก็แบบเออขอนิดนึงเถอะอยากงัดให้ดูเหมือนกันว่าเป็นไงอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้แตะที่ bet max ใช่ไหม เราแตะแค่หมื่นห้านี่ ใช่ไหม มันรู้สึกว่ามันไม่สุดไง เราจะไปเราต้องไปให้สุดไงเพื่อนๆเข้าใจ เข้าใจใช่ไหม เออ นั่นแหละ นะคะ โอเค ยังไงก็คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะกลับมาแก้แก้มือหรือเปล่านะ หรือว่าจะมางัด bet max นะคะ แต่วันนี้เนี่ยต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าไม่รู้จักพอเนี่ย เดี๋ยวโดนด่าอีกแหละนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกับบาโบ อ่าในคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Can we be friends?